ไวๆทีนี้เราก็มาดูเรื่องราวในแวดวงบันเทิงอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าข่าวดีของแฟนๆช่องสามนะคะเพราะว่าเราไปกวาดรางวัลใหญ่มามากมายเลยโดยเฉพาะละครนาคีเนี่ยนะคะที่เป็นที่จับตากับงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะคะที่จัดขึ้นภายใต้แนวความคิดปีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละท่านที่ไปร่วมงานแต่งตัวสวยงามแบบไทยๆเนี่ยนะคะเพราะว่าแนวคิดของเขาก็คือสืบสานศิลป์ไทยเทิดไทยรำลึกราชันค่ะงานจัดที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะเมื่อคืนก็มีผู้คนในแวดวงบันเทิงไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากมีการมอบรางวัลทั้งหมด
ครับ
สามสิบหก รางวัล สิบเอ็ด ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน
และรางวัลประเภทละครช่องสามของเราคว้ามาได้ถึงหกรางวัลแน่นอนครับว่าช่วงปีที่ผ่านมาไม่มีละครกระแสแรงละครไหนจะสู้นาคีได้และนาคีก็คว้าไปถึงสามรางวัลครับรางวัลแรกก็คือละครดีเด่นที่ผู้จัดก็คือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ซึ่งเป็นทั้งผู้จัดผู้กำกับเนี่ยขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเองพี่อ๊อฟก็กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้นะครับที่สำคัญพี่อ๊อฟเนี่ยได้ท่องบทคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธเพื่อเป็นการสักการะและขอบคุณบนเวทีด้วยครับ
ขอบคุณความรักของนาคาและนาคีที่มีต่อมนุษย์ทุกคนนะครับ เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหังกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีวาสุกีนาคราชอนันตนาคราชภุชงนาคราชนาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวะปูเชมิครับสาธุครับ
ค่ะ
ต้องรับรางวัลกับผู้ประกาศ
และแน่นอนว่าละครเรื่องนี้นะคะทำให้มีคนพูดถึงการแสดงของน้องแต้วณฐพรกันทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะฉะนั้นส่งผลทำให้นางเอกสาวน้องแต้วของเราเนี่ยคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงดีเด่นมาครองก็เป็นไปตามที่คาดหมายกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะอีกหนึ่งรางวัลที่ได้รับก็คือรางวัลองค์ประกอบศิลป์ดีเด่นค่ะฟังเสียงน้องแต้วกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ก็เอ่อก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพี่แต้วได้มารับบทบาทนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็แต้วเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่ทำให้นาคีมาถึงวันนี้ได้
นี่ค่ะได้ไปสามรางวัลสำหรับละครนาคีอีกหนึ่งละครสะท้อนสังคมดีๆวัยแสบสาแหรกขาดก็คว้ามาได้สองรางวัลใช่ไหมคะ
สร้างสรรค์สังคมดีเด่นนะครับแล้วก็ละครส่งเสริมครอบครัวดีเด่นคว้าไปสองรางวัลครับ
ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะวัยแสบสาแหรกขาดอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยจากช่องสามของเราน้องอายกมลเนตรนะคะเธอได้รับรางวัลดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นโดดเด่นจริงๆค่ะจากละครเรื่องชาติพยัคฆ์นะคะ
ส่วนรางวัลเพลงละครดีเด่นที่เห็นอยู่คนนี้ครับนี่แต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเพลงประกอบละครเนี่ยทางช่องสามเราเข้าชิงกันเองห้ารายชื่อเลยนะและสุดท้ายรางวัลก็ตกเป็นของเพลงบ้านนอกแล้วไงที่ใช้ประกอบละครเรื่องสาวน้อยร้อยล้านเพลงนี้ขับร้องโดยน้องเมย่านนทวรรณนะครับน้องเมย่าก็ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเองครับ
อ่าเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันสักนิดนึงนะคะสำหรับทุกท่านที่ได้รับรางวัลแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณคณะกรรมการครับผมเอ่อขอบคุณจริงๆรางวัลถ้าเป็นรางวัลละครยอดเยี่ยมนี่มันหมายหมายถึงว่าเป็นการทำงานของทุกคนทุกภาคส่วนมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง เพราะนั้น แบ่งกันยากเหมือนกันเนาะ
<laughs>
ขอบคุณภาษาอีสานเนาะ
โอ้ อย่าเลยพี่
ขอบคุณภาษาอีสานไม่ขอบคุณภาษาอีสานที่ทำให้เราได้รางวัล
อืมใช่แต่ขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนมากๆที่ที่เป็นกำลังใจ
นะครับ
แล้วก็ขอบคุณทีมเอ่อคณะกรรมการมากๆค่ะที่ที่ให้รางวัลนี้กับแต้วค่ะ
กว่าจะเป็นละครเรื่องนี้ได้มันผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆอะค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นเป็นของทีมงานชาติพยัคฆ์ทุกคนค่ะ
ก็วัยแสบสาแหรกขาดก็ขอบคุณมากครับขอบคุณตั้งแต่ทางช่องเลยที่ยอมอนุมัติให้ทำเรื่องนี้ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงตั้งแต่แรกนะครับขอบคุณทุกคนเลย
เป็นเพลงที่สองในการเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วยก็ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะขอบคุณที่เห็นเห็นความพยายามของพวกเรา
ค่ะส่วนรางวัลอื่นๆเราก็ยังได้รับนะคะคุณวิภูคะช่องสามของเราได้รางวัลพิธีกรหญิงดีเด่นนะพี่หนิงของเราพี่หนิงสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะจากรายการ
ครับ
Lightning Talk นะคะช่อง Family ช่อง สิบสามเนี่ยนะคะรวมถึงรายการส่งเสริมกีฬาดีเด่นนะคะก็คือรายการเสน่ห์กีฬาและรางวัลสถานีส่งเสริมรายการเด็กเยาวชนสตรีและครอบครัวดีเด่นเราก็ได้รับมาอีกหนึ่งรางวัลด้วยแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะ